เตือนก่อนชนนี่เราสามารถตั้งเซตระยะได้นะ กลางใกล้ไกลนี่มีหมดกลิ่นหอมรถใหม่นะครับผมคันนี้ปาเจโร่นะครับผมต้องบอกคันนี้เลยสภาพใหม่มากไม่ซื้อไม่ได้อะคุณพี่ผมเลยต้องเอาเข้ามานะคันนี้เลขไมล์สามหมื่นเพิ่งเช็คเอลให้ประวัติครบนะครับมือเดียวนะนี่ไฟหน้า แอล อี ดี สวยแบบนี้เลยนะครับผมเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังครบออปชั่นจัดเต็มกระจังหน้าดำแบบนี้นะตัวนี้เนี่ยออปชั่นไม่กักเลยนะมีทั้งกล้องสามร้อยสิบองศา adaptive cruise control นี่แม็กอันนี้ได้แม็กขอบสิบแปดนะครับผมดอกยางเต็มนี่ยางใหม่ๆเลยนะยางปียี่สิบสองนะครับผมนี่กดปุ่ม สตาร์ทกุญแจ keyless go มีให้ครบหมดเลยนะต้องบอกว่าออปชั่นครบครัน นี่เตือนก่อนชนเตือนออกเลนมีให้ครบหมดเลยนะครับผม paddle shift ก็มีให้นะพวงมาลัยฟังก์ชันนี่ สภาพใหม่มากเลยนะ นี่ นี่มี Navigator ระบบนำทางนะครับผม อ่า กล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วเรียบร้อยกระจกตัดแสงออโต้ก็มีให้นะนี่เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮอันนี้กดปุ่มเดียวไม่ต้องเหยียบเบรกที่เท้าเลยนะครับผมใช้ปุ่มนี้แทนอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยพวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียง นี่ ไอตัวนี่เตือนก่อนชนนี่เราสามารถตั้งเซตระยะได้นะสามารถเซตได้สามระยะนะ ไกลใกล้ กลางใกล้ไกลนี่มีหมด นี่คำสั่งเสียงก็มีให้นะครับผม เบาะหนังดำต้องบอกดูแลรักษาง่ายสภาพภายในใหม่มาก ขึ้นมานี่กลิ่นหอมเลยนะกลิ่นหอมรถใหม่นะครับผมคันนี้ อ่านี่ ให้เข้าไปดูก่อนเลยนี่ว่าสภาพใหม่มากนะครับผมนี่มีจอเพดานหลังด้วยนะครับผมแล้วก็มีแอร์ โดยสารตอนหลังนะสี่ spot นี่เรียกว่าสบายนะนี่พลาสติกยังอยู่นะสภาพใหม่มากๆเลยนะเจ้าของเก่านี้ดูแลรักษาดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมานั่งหน่อย นี่ให้เห็นภาพ นี่มีจอเพดานนะสามารถออกจากจังหวัดนี่ก็ดูได้เลยนะหรือไปทริปกันให้ลูกให้หลานดูได้หมดเลยนะครับผม อ่ะอันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะ headroom ประมาณนี้ legroom ประมาณนี้ต้องบอกนั่งสบายนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าสภาพน่าใช้มากๆเลยนะ ใครกำลังมองหารถอยู่นี่ต้องบอกคันนี้นี่มาดูตัวจริงก่อนพี่สวยมาก นี้พลาสติกนี่ยังอยู่เลยนะใหม่มากๆน่าจะเป็นตั้งการนั่งครั้งแรกๆนะครับผม นี่ headroom ประมาณนี้นะผมสูงร้อยเจ็ดสิบก็หล่อสภาพดีมั่นใจนะครับไม่ร้อนเลยอ่ะมีแอร์ส่วนตัวด้วย นี่ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟท้ายโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะอันนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะ สภาพใหม่มาก อ่ะดูตัว body กันนะครับฝาหลังไม่ได้แกะนะเน้นสปอตทุกอย่างเดิมนะครับผมรถสวยมั่นใจนะเพราะเราที่นี่เราเล่นแต่รถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมมั่นใจได้เลยนะหากพบว่า รถไม่สวยโครงสร้างหลักไม่เดิมรถชนหนักมารับซื้อเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรา เปิดสภาพ ให้ดูกันหน่อยนะเปิดโปร่งกันหน่อยนี่ลูกศิษย์เปิดโปร่งนะครับนี่ อันนี้เมสปอตเดิมหมดเลยนะครับผมไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะมั่นใจได้นะเราเปิดให้ทุกคันทุกวงได้เลยนะเพราะว่าเราเล่นแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับคุณพี่ อันนี้มีราวหลังคาให้ด้วยนะไปต่างจังหวัดนี่ก็ขนของขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับผมนี่เรียกว่า โคตรอเนกประสงค์นะนี่อันนี้เอามือรูดเรียบนะไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะครับผมก่อนเราซื้อเข้าทุกคันนะเราเช็คกับ ศูนย์ต้นทางนะครับว่าเป็นเลขไมล์แท้นะครับผมรวมทั้ง ประวัติรถนะครับผม เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รถสวยคุณภาพไปใช้นะครับตัวบอดี้เราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะแล้วเรา double check ตรวจกับ third party นะมีใบตรวจรถเป็น inspection report เป็นรูปธรรมให้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เปิดมาสวยทั้งสามวงนะอันนี้วงนี้ก็สวยนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆสภาพใหม่มาก มาดูตัวจริงจะรู้จะเข้าใจเลยคุณพี่ว่าใหม่จริงๆคันนี้ อ่าเดินทางมาถึง ห้องเครื่องหัวใจน้องคันนี้แล้วนะครับ อ่าฝาเดิมนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆไม่มีแกะนะครับ คานหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะครับผม รถรอยมาร์กยังอยู่เดิมครบเลยนะสภาพใหม่มากใส่ใหม่ปิ้ง จากราคาหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันบาทเอาไปเลยเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ศูนย์บาทต้องบอกคันนี้สภาพใหม่มากเลขไมล์สามหมื่น warranty ศูนย์ห้าปีเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมออปชั่นจัดเต็มกล้องสามร้อยสิบองศาขับรถกึ่งอัตโนมัติ adaptive cruise control มีให้ครบหมดเลยตัวนี้น่าใช้มากๆเลยนะผมยังไงใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาได้เลยครับนี่เป็นลูกศิษย์กันนะครับ